ค่ะวันนี้เราจะมาดูวิธีหล่อเทียนเป็นดอกไม้นะคะ จากลูกโพนะคะ ลูกโพจะเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านของชุมชนวัดหนองบัวนะคะ เราเอาลูกโพมาติดใส่เข้ากับไม้นะคะ แล้วก็นำไปจุ่มในเทียนที่เราอุ่นไว้นะคะชื่อโทษนะคะ ซ้อนมือกันได้นะคะ นี่ แล้วเราก็จะยกขึ้น ชึบ เราจะเราจะได้ดอกไม้ที่เป็นแม่พิมพ์ขึ้นมาแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ แบบนี้เลยสวยงามมาก ทีนี้วิธีเอาเอาเทียนออกจากลูกโพนะคะ คือต้องเอามาจุ่มน้ำตรงนี้ค่ะ จุ่มลงไป ให้เทียนเย็น เย็นเย็นแล้วเราก็ทำการค่อยๆบีออกนะคะ เนี่ยค่ะ ค่อยๆบีออก มันจะค่อยๆเคลื่อนตัวออกมาค่ะ เนี่ยค่ะ เริ่มเริ่มเคลื่อนออกมาแล้วค่ะ เอามือจับแล้วค่อยดึงดึงออกนะคะ ออกมาแล้วค่ะ นี่ค่ะ นี่สวยงามมาก สวยงามมากเลย สุดยอดเลย สวยสวยได้หนึ่งดอก นี่เยอะมากเลยค่ะ ทีนี้ก็จะเอาไปตกแต่งต้นเทียนค่ะ